สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา Recap Review เอ็ม วี Miracle ซึ่งเป็นของวงคาร่า คือวงคาร่าหรือยูนิตคาร่าเนี่ย ก็เป็นยูนิตที่อยู่ภายใต้สังกัดของ Independent Record ครับ ซึ่งมีชื่อย่อว่า ไอ อาร์ ซึ่งค่าย ไอ อาร์ เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับค่าย I am ซึ่งค่าย I am เนี่ยก็เป็นค่ายที่ดูแล member บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นั่นเองครับ อืม ซึ่งชื่อคาร่าเนี่ยเป็นชื่อที่สามของวงนี้แล้วนะครับ คือย้อนกลับไปก่อนว่าตั้งแต่ตอนที่ก่อตั้งวงนี้ยูนิตนี้ขึ้นมาเนี่ย ชื่อแรกของเขาครับ ชื่อว่าไลล่า ซึ่งไลล่าเนี่ยมีสมาชิกหกคนประกอบไปด้วย ปัน เจนนิส เนย นิกกี้ นิว ฟอนต์ครับ จนกระทั่งพี่เนยเนี่ยยุติบทบาทการเป็นสมาชิกของยูนิตนี้ ก็เปลี่ยนชื่อจากไลล่าเป็นไวล่า แล้วก็แบบปีไหนสักปีหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้นะ ปันและเจนนิสก็ยุติบทบาทการเป็นสมาชิกของวงนี้เช่นกันครับ แล้วก็เหมือนส่งไม้ต่อให้ เอ่อปายย่าแล้วก็ปัปเปอร์ มั้งนะครับ อันนี้ผมเองเนี่ยก็จำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นชื่อที่สามก็คือคาร่าครับ ซึ่งคาร่าเนี่ยมีห้าคนประกอบไปด้วย ป๊อปเปอร์ ปายย่า นิว ฟอนต์ แล้วก็นิกกี้ครับ อ่า ซึ่งผมก็จะมา recap react เพลงแรกของเขาเลย ที่มีชื่อว่า Miracle ซึ่งตอนนี้นะครับ ยอดดูเนี่ยก็เกือบครึ่งล้านละ ปะเปลี่ยนเป็น โฟร์ เค ก่อน แล้วก็เสียงประมาณนี้กำลังดี โอ้โห แม่งมีละ สีนี่คือนี่อยู่นะ
A few moments later.
ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้ฉันไม่คิดว่าจะ
โอเค จบ น่าจะจบครึ่งแรกไปแล้ว ก็ทำนองอ่ะ พูดจากใจนะ ชอบ แล้วก็ไม่ทิ้งความเป็นไลล่า ไวล่าเอาไว้อ่ะ มันยังมีกลิ่นอายอย่างนั้นอยู่
เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้แล้วเธอชอบ
โอ้โหสวยสัตว์เลยอะ คือ คือผมชอบการใช้โทนสีใน เอ็ม วี นี้นะ คือมันดูสบายตามากเลยอะ
คนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้
โอเค จบแล้วละ ต่อไปจะเป็นการรีวิวนะครับ คือจากที่ดูมาเนี่ย ผมชอบการใช้แสงสีแล้วก็โทนสีใน เอ็ม วี นี้นะ คือมันสวย แล้วก็แบบดูสบายตา แล้วก็ทำนองเพลงเนี่ย มันฟังง่าย แล้วมันเพลิน คือมันฟังง่าย ฟังชิลๆ ฟังเพลินๆนะครับ อ่า องค์รวมแล้วเนี่ย ผมให้อยู่ที่ พูดยากเลยกู แปดจุดห้า เต็มสิบ คือถึงแม้มันอาจจะไม่ว้าวมากถึงขั้นแบบ ว้าว อะไรอย่างนี้ แต่ดีไหม ก็ดี แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือ การตลาดอะสำคัญนะ คือถ้าเกิดว่าการตลาดดีอะผมบอกเลยว่าเพลงเนี่ย มันแมสได้ไม่ยาก แต่ดูแล้วตอนเนี้ยคือยอดวิวก็ ก็ ก็สี่แสนหนึ่งอะ ก็อยากให้มันได้เยอะกว่าเนี้ยสักล้านหนึ่งก็ยังดี ซึ่งเอาจริงนะ ถ้าแมสแบบแมสมากเหมือนเพลงแถวบ้านเราเนี่ย สักสิบล้านหรือร้อยล้านคือดีมากนะ ถ้าเกิดว่าแมสได้อะไรได้ ผมบอกเลยว่า ยังไงก็เข็นขึ้น โอเค ที่เหลือลองอ่านคอมเมนต์ดูหน่อยแล้วกัน สวย อ่า ใช่ ความสวยดีอยู่แล้ว อันนี้ไง เพลงดี มีท่อนติดหู ท่าเต้น ท่าเต้นเท่สวยมีเอกลักษณ์ มีท่าจำ เอ็ม วี เลิศ สไตล์เกาหลี ทุกอย่างมาถูกทางแล้ว ที่เหลืออย่างเดียวก็คือการตลาดละ อ่า ใช่ คือ คิดคล้ายๆผมเลยก็คือ เพลงดี ติดหูฟังง่าย แต่ถ้าไม่แมสนะ ก็อยู่ที่การตลาดเลยแหละครับ คือถ้าเกิดว่าการตลาดไม่ดีอ่ะ ต่อให้ทำดีแค่ไหนก็ไม่แมส อืม ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่า <laughs> ยากอยู่เหมือนกันนะ คือถ้าเกิดว่ามันแมสได้อ่ะ ผมบอกเลยว่า ยูนิตนี้เนี่ย ขายได้ยาวๆ ซึ่งก็ขอให้แมสละกันเด้อ คือมัน มันแบบเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ย พอพูดถึงละ ไลล่าในอดีตเนี่ย อันนี้คือ แปดจุดสาม ล้านนะ อันนี้คืออีกสัก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเนี่ย อันนี้ก็ สิบ ล้านนะ ตอนนี้คือมันยัง สี่แสน อยู่ ก็หวังว่าจะแมสนะ คืออย่างที่ผมบอกอะแล้วก็อย่างที่คอมเมนต์นี้บอกด้วยอะเดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อน โอเค ไม่รู้จักวงรู้จัก member เพลงดีมากดีแบบตะโกน production แบบนี้ดี ไม่มีติ เอ็ม วี อ่า คือสำหรับผมเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่ว้าวมาก แต่ถามว่าชอบไหมชอบ สวยไหมสวย ดีไหมดี มีท่อนแบบว่าติดหูด้วย ฟังง่ายด้วย แต่ถ้าการตลาดไม่ดีก็ไม่ mass นั่นแหละครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้ง ห้า คน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ <laughs> ในการเข็นให้ mass เด้อก็เชียร์อยู่ หวังว่าจะได้นะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ